กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mighty Cash นะครับผมและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเรากลับมาพบกับโปรเจกต์ Battle Pokemon นั่นเองนะครับโดยซึ่งอ่า format เนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับจะเป็น format Sword Shield อ่า Sun Moon Sword Shield แทนนะครับผมโดยด้านซ้ายมือเนี่ยจะเริ่มมาเป็น deck ADP ซาเชียนนะครับหรือ deck ADP หมาดาบนั่นเองนะครับผมส่วนด้านขวามือเนี่ยจะเป็นลูคาริโอมิลเมทัล tag team กับซาเชียนนะครับเปิด turn มานะครับผมทั้งสองฝ่ายเนี่ยเริ่มเป็นซาเชียนนะครับแล้วก็เป็นฝั่งลูคาริโอมิลเมลทันนะครับที่ใช้ Nest Ball ไปทำการคัด deck นะครับแล้วก็ติด Energy ให้ลูคาริโอมิลเมทัลแล้วก็ติดลูกโป่งนะครับความสามารถของลูกโป่งเป็นการ์ดใหม่ของซาชิลนะครับบอกว่าจะทำให้ pokemon มีค่า retreat น้อยลงสองนะครับแล้วก็กด Intrepid Sword นะครับผมหรือดาบไร้พ่ายนะครับติด Energy ให้หมานะครับได้หนึ่งใบ มาที่ทางฝั่ง ADP ซาเชียนนะครับก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับกด Nest Ball และเป็น Nest Ball ทองด้วยนะครับเรียกมาเป็นทางด้านจิราชินะครับแล้วกดสวิชไปนะครับผมแล้วก็ใช้ดวงดาวอธิษฐานนะครับหยิบมาเป็น Quick Ball นะครับทำการใช้ Quick Ball นะครับทิ้งการ์ดหนึ่งใบทิ้งเป็น Diodo วี Max นะครับผมแล้วก็น่าจะ search เป็น ADP ออกมานะครับทางด้านสอง deck นี้เนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ย ADP หมาดาบเนี่ยจะเป็น deck meta ในยุคสมัยนี้นะครับแล้วก็ใช้ Super Scoop Up นะครับอ่ะมาต่อกันนะครับทางด้านขวาเนี่ยจะเป็น deck anti meta นะครับผมแล้วก็ใช้ Professor Eskimo นะครับบอกว่าทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดและจั่วเจ็ดใบนะครับและตั้งเป็นทางด้านมิวเอ่อมิวนะครับผมแล้วก็ติดสเก็ตบอร์ดนะครับก็ตอนนี้กำลังเช็คนะครับแล้วก็ใช้เดเนเนะไปนะครับทิ้งมือแล้วก็จั่วหกใบก็แวบๆเห็น Energy ขึ้นมือแล้วนะครับและอ่าน่าจะเป็นทางด้าน Spinner นะครับน่าจะเป็นใช้ไอเทม Spinner นะครับและ search มาเป็น Energy น้ำอ่าหนึ่งใบพอนะครับแล้วก็ติดอ่า Energy เหล็กให้นะครับผมแล้วก็ใช้ดาบไร้พ่ายนะครับผมได้ Energy ถึงสองใบด้วยกันนะครับติดไปที่ ADP อ่าติดไปที่ซาเชียนนะครับผมแล้วก็ทอยหัวก้อยนะครับเพื่อให้จิราชิตื่นแล้วก็โดนเมนะครับแมรี่นะครับทำการรีมือไปนะครับก็แมรี่นะครับจำเป็นจะต้องให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสับมือด้วยนะครับมือที่จะกลับไปใต้กองแล้วก็ทางฝั่งผู้ใช้จะได้จั่วห้าใบทางฝั่งที่โดนใช้เนี่ยจะได้จั่วแค่สี่ใบนะครับ ทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครเปิดฉาก การโจมตีก่อนนะครับผม ก็มาดูที่ทางด้าน Anti Meta นะครับว่าจะฉะ กับ ADP ซาเชียนยังไงนะครับ แล้วก็กดมาทางด้าน Nest Ball นะครับ แล้วก็เรียกมาเป็นจิราชิเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่มีสเก็ตบอร์ดหรือเปล่า หรือน่าจะมีอยู่ในมือแล้ว แล้วมีเป็นสวิตช์แทนนะครับผม แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับ เรียกว่าครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างนะครับ จังหวะนี้ แล้วก็เปิดดวงดาวอธิษฐานนะครับ เอาเป็นชาลิสบอลขึ้นมือนะครับผม ก็ติด Energy ให้ ทางด้านลูคาริโอมิลเมทัลนะครับ ก็น่าจะกดชาลิสบอลเพื่อหาเดเนเนะมารีมือนะ ก็ตอนนี้กำลังเช็ค deck อยู่นะครับว่ามีอะไรหายไป และผิดคาดเล็กน้อยนะครับ มาเป็นทางด้านคาปู อ่า คาปูเทเลฟูนะครับ หรือว่าทาปูเลเล่นั่นเองนะครับผม แล้วก็ ใช้ ดาบไร้พ่ายนะครับ ไม่เจอ Energy นะครับ แล้วก็มาเป็นทางด้าน ADP ซาเชียนนะครับ กด Quick Ball ไปนะครับ อขอเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ Quick Ball เป็นทิ้งสมาเจนต้าแทนนะครับ หรือว่าหมาโล ก็กำลังหาอยู่นะครับว่าจะเอาอะไรออกมา แล้วเป็นไดโอโดนะครับ แต่ น่าจะทิ้งไดโอโด วี แม็ก ไปแล้วนะ ทางต้นเกม และติด Energy ให้ซาเชียนเลยนะครับ อ่า ขอบิดก่อนนะ ขอบิดหาของก่อน ได้เป็นทางด้านสปินเนอร์นะครับ และไม่รอช้านะครับ search เป็น Energy น้ำออกมาเลยนะครับผม และติดไปให้ทางด้าน ADP นะครับ เนื่องจากว่ายังไม่ได้ทำการปล่อยการ์ดนะครับ ก็ยังถือว่า phase นั้นเนี่ยยังไม่ยังไม่จบนะครับ แล้วก็กดแมรีไปนะครับ แล้วก็กดทางด้าน เอ จี หรือ Outer Genesis ไปนะครับ บอกว่า pokemon ทุกตัวของฝ่ายเรานะครับ จะบวก damage เพิ่ม สามสิบ แล้วก็ถ้าหากน็อกด้วยการโจมตีเนี่ยจะได้ take เพิ่ม อ่าอีกหนึ่งไพ่นะครับ ส่วนทางด้าน ลูคาริโอ มิลเมทัลนะครับ ใช้ Metal Saucer นะครับ หรือว่า Metal Pad นะครับ ก็ใช้เป็นทางด้านดวงดาวอธิษฐานได้ Metal Pad ออกมานะครับ มาดูกันว่าจะเล่นยังไง แล้วก็ใช้ ค้อนปอกแป๊กทอยนะครับ <laughs> ทอยไม่ออกด้วยนะครับ แล้วก็ใช้แมรี่รีมือเลยนะครับ ก็เกมนี้ยังไม่มี การตีเกิดขึ้นเลยนะ ก็มีการโชว์ให้ดูนะครับว่ามี Metal Saucer บนมือสองใบนะครับ ทางฝั่ง ลูคาริโอ มิวเมทัลเนี่ย จะถ้าหากไม่กด จี เอ็กซ์ ขึ้นไปเอา จี้ของ ADP ซาเชียนออกเนี่ยก็จะเล่นยากนะครับ แล้วก็ทำทำการกด จี เอ็กซ์ ไปนะครับ บอกว่า pokemon เหล็กฝ่ายเราจะบวก อาจะต้านทานเพิ่ม สามสิบ นะครับ แล้วก็ทำให้ Energy ของ pokemon ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหลุดด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ดาบไร้พ่ายนะครับ เจออีกหนึ่ง Energy นะครับ ยอมติดให้ ADP ซาเชียนเลย ADP ซาเชียนตอนนี้ก็ ตีรุนแรงมากเลยนะครับ ถึง สองร้อยหกสิบ damage แต่ทางด้านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็กันถึง หกสิบ damage ด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่า หนึ่ง เลย จี เอ็กซ์ ของ Lucario Milmetal เนี่ยกดไปแล้ว แล้วก็มีกระทะด้วยนะครับ ทำให้การต้านเนี่ยมันต้านได้เยอะกว่าปกตินะครับ และตอนนี้ใช้ Quick Ball เช็ค deck ไปนะครับ แล้วก็กดเป็นทางด้าน Professor Eskimo นะครับ รีมือทั้งหมด แล้วก็ อ่า ไม่ใช่รีมือ ขออภัยครับ เป็นการทิ้งมือทั้งหมดนะครับ แล้วก็จั่วเจ็ดใบขึ้นมานะครับผม ก็ในจังหวะนี้นะครับ บอร์ดของทางฝ่าย ADP ซาเชียน นะครับ ก็ บอร์ดกำลังนำได้ที่เลยนะครับ ส่วนทาง Lucario Milmetal เนี่ย ก็น่ากำลังจะตั้งซาเชียนนะครับ เพื่อที่จะไล่กดดัน ทางฝ่าย ADP ซาเชียนนะครับ เนื่องจากว่าทางฝ่าย ADP ซาเชียนเนี่ยได้ทำการกด Outer Genesis ไปแล้ว ซึ่งมันจะทำให้ Take Prize ได้เพิ่มอีกหนึ่งไพ่ซึ่งมันจะเป็นการเสียเปรียบมากๆเลย ถ้าทางฝั่ง Lucario Milmetal เนี่ยตั้งบอร์ดไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ search มาเป็นซาเชียนอีกหนึ่งใบนะครับ ก็ตอนนี้ดูท่าน่าจะ ตีด้วยลูคาริโอมิวเมทัลไปก่อนนะ เพราะว่ายังไงเนี่ย เจ้าซาเชียนเนี่ยไม่สามารถน็อก ADP ได้นะครับ แล้วก็กดเป็นทาง Intelligent Sword หรือว่าดาบไร้พ่ายไปนะครับ แล้วเข้า turn มาเป็นทางฝั่ง ADP ซาเชียนนะครับ ก็ ยัดเป็นทางด้าน Big Charm นะครับผม ให้ทางด้านมิวนะครับ แล้วก็กด Professor Eskimo ครับทำการรีมือทั้งหมด ลง Trash นะครับ แล้วก็ ใช้เป็น Super Scoop Up นะครับผม ก็ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะครับ แต่น่าจะยกเป็นทางเดเนเนะไม่ก็ ADP ซาเชียนนะครับ และยกเป็นทางด้านเนเนเนะนะครับ แล้วก็ใช้เป็นทางด้าน ของ อ่าดวงดาวอธิษฐานนะครับ แล้วก็สวิช ขึ้นมาเป็น ADP ซาเชียอ่าเป็นซาเชียนนะครับ ขออภัย แล้วก็ตีไปทั้งหมด สองร้อยสามสิบ damage นะครับผม อ่าขออภัยนะครับ ตีไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบ damage นะครับ แต่เนื่องจากว่า ทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้ทำการกด จี เอ็กซ์ แล้วก็มีกระทะติดทำให้ damage ลดลง หกสิบ นะครับ เหลือแค่ สองร้อย damage และจังหวะนี้นะครับ ทางฝ่ายลูคาริโอมิวเมทัลนะครับ กดเป็น อ่ามาโอซุยเลนนะครับทำการ heal ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ damage นะครับผม จังหวะบอร์ดของฝ่าย ADP ซาเชียนตอนนี้ ก็บอร์ดน่าจะนำนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมแอบเห็นแวบๆว่ามีสวิชอยู่บนมือเนี่ย ก็ถ้าน็อกเจ้าลูคาริโอมิวเมทัลได้เนี่ยก็ โคตรจะได้เปรียบเลยนะครับ และทำการติดแล้วก็สวิชนะครับ เอา ADP ขึ้นมานะครับผม อ่า เปลี่ยนเป็น อ่าจิราชินะครับ เพื่อใช้ดวงดาวอธิษฐานก่อนนะครับผม แล้วก็น่าจะเอาเป็นลูกโป่งทองขึ้นมือนะครับ ตอนนี้ deck น่าจะเหลือน้อยมากแล้ว แล้วก็ เลื่อนขึ้นมาเป็น ADP ซาเชียนนะครับ แล้วก็กดเป็นทางด้าน Boss Order นะครับผม แล้วก็ตีน็อกไปเลยนะครับ damage พอดีครบถ้วนนะครับ take ไปสี่ไพ่อิ่มๆเลยนะครับ จังหวะนี้ แล้วก็มีการเช็คหลุมนะครับ มาทางฝั่งอ่ามา <laughs> ขออภัยนะครับ มาทางฝั่งลูคาริโอมิวเมทัลนะครับ ก็ search มาเป็น Metal Pad นะครับจาก อ่า ก็ตอนนี้นะครับยัง ยังอยู่ที่การใช้ Metal Pad ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ search มาเป็นทางด้าน Boss Order นะครับ แล้วก็ตั้งเป็นซาเชียนตัวที่สองนะครับ โดยการติดกระทะให้ด้วย จากตอนนี้นะครับ ถ้าทางฝั่ง ADP ซาเชียนเนี่ยมี Boss Order อีกหนึ่งใบเนี่ย ก็น่าจะน็อกเอาท์จิราชิแล้วก็จบเกมได้เลยนะ แล้วก็ ใช้ท่าการโจมตี สองร้อยหกสิบ damage นะครับ รับไปเต็มๆเลยนะครับ อ่า สองร้อยสามสิบ damage นะครับ รับไปเต็มๆเลยนะครับ ทางด้านซาเชียนนะครับ แต่เนื่องจากว่ามี Big Charm นะครับ ก็ยังทำให้ยังรอดพ้นอันตรายอยู่นะครับ และทำการ retreat นะครับ แล้วก็ใช้ Metal Pad นะครับ ติดให้ซาเชียนนะครับผม แต่เนื่องจากว่า turn นี้เนี่ยทำการ retreat ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้เป็น ADP ในการโจมตีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ damage นะครับ แล้วก็หา Energy พื้นฐาน สาม ใบนะครับ เหตุผลที่โดนเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ damage เนื่องจากว่า จี เอ็กซ์ ของ Lucario Melmetal เนี่ยยังค้างอยู่นะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ เอาเป็นดวงดาวอธิษฐานขึ้นมานะครับ ทางฝั่ง Lucario Melmetal เนี่ยเล่นยากพอควรนะ เนื่องจากว่าตัว key หลักเนี่ยได้หายไปแล้ว แล้วก็ทางฝั่ง ADP เนี่ยได้ตั้งบอร์ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้ deck Anti Meta เนี่ยมันเริ่มจะช้าลงแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า Lucario Melmetal เนี่ยเป็น deck Anti Meta ADP ซาเชียนนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าบอร์ดของ ADP ซาเชียนตอนนี้เนี่ยครับนำไปมากแล้ว ทำให้ อ่า Anti Meta เนี่ยเริ่มจะเล่นยากขึ้นนะครับ แต่ก็ใช้เบ็ดตกปลานะครับ เก็บ pokemon กับ item card เข้าไปนะครับผม ก็อาจจะมีวิธีการพลิกสถานการณ์ได้นะครับ แล้วก็ concede ไปนะครับ เนื่องจากว่า ทางฝั่งลูคาริโอ มิวเมทัลนะครับ ไม่สามารถเก็บ ADP ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ขอยอมแพ้ไปนะครับ เนื่องจากว่าฝ่าย ADP ซาเชียนนะครับ ในมือก็ได้ถือ Boss Order ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบกันไปนะครับผม
ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ